สวัสดีครับ มาพบกับตอนเย็นนะครับมาพบกันตอนเย็นหนึ่งทุ่มสิบแปดนาที ยังคิดว่าหกโมงครึ่งอยู่นะเนี่ย เรามาด้วยทุนไม่เยอะนะครับวันนี้นะครับมาด้วยทุน หนึ่งพัน เหรียญนะครับ มาด้วยทุน หนึ่งพัน เหรียญครับ กับเกมบาคาร่านะครับ วันนี้เราก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ยังอยู่ที่บาเวสนะครับ มาด้วยทุน หนึ่งพัน เหรียญครับ สวัสดีครับ เรามาด้วยทุน หนึ่งพัน นะครับวันนี้ครับ ไม่เยอะครับมาดูครับว่าเราจะปั้นได้ถึงเท่าไหร่ หรือเราจะ <laughs> หรือเราจะไปไม่ได้นะครับมาลุ้นกันนะครับ พอดีมีชิปอยู่ หนึ่งพัน นะครับเราไม่ได้แลกชิปนะครับวันนี้ ก็เลยโอเค ใช้แค่นี้ เมนูเยอะ เมนูเมนูเมนู เรามาด้วยทุน หนึ่งพัน นะครับ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ โอเคครับ พร้อมแล้วนะครับ น้องเขาพร้อมแล้วนะครับ เราจะตั้งใจวันนี้ เราตั้งใจมาก ขอกำลังใจจากทุกๆคนด้วยนะครับ
แต่ครูกินได้ โทรศัพท์เราครบมาหนึ่งสองสามสี่
โอเคครับ เราจะตัดไพ่เลยนะครับ โอเค ตัดไพ่เลย
มา
โอเคครับ เรามาเริ่มเกมที่หนึ่งกันเลยนะครับ ไปเยอะไม่ได้นะครับ วันนี้ทุนน้อย ต้องค่อยๆไปนะครับ พี่สำลีมาหรือยังครับคุณปิ่นมาหรือยังเอ่ยไปเพนมาหรือยังพี่สำลี <laughs> โอเคเริ่มเลยนะครับ burn ทิ้งเก้าใบนะครับ burn ทิ้งเก้าใบเก้ามา อุ้ยโอเคแป๊บหนึ่ง โอเคได้แล้ว อะไร เลยนะครับเราจะฟรีก่อนสามรอบนะครับฟรีสามรอบ Player เจ็ดแต้มครับ Banker หก Player ชนะนะครับ Player มาก่อนเลย มาลุ้นกันครับ เรามาแก้มือให้คุณพัดนะครับ ทีมไทยไม่แพ้นะครับ Player สองแต้มครับ Banker Banker สี่แต้มครับ Banker ชนะนะครับ Banker สี่แต้มครับ Player สองแต้ม ปิงปองมาเลย เพมารอบนี้เพมา โอเค burn เก้าทิ้งครับ Player เจ็ดแต้ม Banker สามแต้มครับ อือหือ Player ชนะครับ Player เจ็ดแต้มครับ Banker ไม่มีแต้มฮะปิงปองมาจริงๆโอเคแลกชิปก่อนเอาห้าสิบมาด้วยสองร้อย โอเค มาปั้นพอร์ตกันครับ ปั้นพอร์ตจาก หนึ่งพัน นะครับวันนี้ โอเคครับเราจะไปแบงค์นะครับ เราคิดว่ามันจะมาปิงปองเราจะไปแบงค์ห้าสิบโอเค go burn สองทิ้งครับ Player กุ้งกุ้งโอเค player เป็นแยกกับแหม่มมานะครับไม่มี ไม่มีแต้มนะครับ โอเคเราจะยังไม่ไป double นะครับโอเค go ไม่ไป ดูก่อนนะครับ อะไรยังไม่แน่นอนนะครับ มีขานะครับ มีขาทั้งสองใบนะครับอืสี่แถวมาครับ เป็นเก้ามาแล้วสี่แถวมา ใบที่สองสี่แถวมาไหม อะไรเนี่ยสามแถวมานะครับ มีห้าแต้มครับ banker ห้าแต้ม โอเค player มีสองแต้มนะครับ banker ห้าแต้มครับ banker ชนะครับ สองจุดห้า เหรียญ คอมมิชชั่นนะครับ วีสวัสดีพี่โตครับ โอ้ยพี่พงษ์นะครับพี่พงษ์ อะไรเนี่ย อ่านอะไรพี่โตพี่พงษ์ <laughs> พี่พงษ์นะครับพี่พงษ์โอ้ยคุณปินมาแล้วนะครับ มาเป็นกำลังใจให้กันครับคุณปิน มาด้วยทุนไม่เยอะนะครับวันนี้มาหนึ่งพันนะครับ โอเค สองจุดห้า เราจะเล่นน้อยๆนะครับ เอาปิงปองมาจริงๆอ่ะ วีสวัสดีพี่พงษ์พี่โตด้วยนะครับสวัสดีคุณปินนะครับทุกๆคนเลยนะครับ โอเคครับ ไป play นะครับ ตามปิงปองไปก่อนนะครับไป player ห้าสิบโอเค go burn jack ทิ้งครับ Banker small มา banker ไม่มีแต้มนะครับเป็นหกกับสี่มานะครับโอเคไป double ครับ โอเค go อุ้ยสวัสดีครับพี่พงษ์คุณปิน <laughs> โอเคครับมาดู player นะครับ มีค่ะเป็นขอบมานะครับขอบกับว่าง เป็นขอบกับว่างมานะครับ มีสามแต้มครับ player สามแต้ม banker ไม่มีแต้มนะครับ รับอีกคนละใบ player ใบที่สามครับ มีขามานะครับอือหือสองแถวมานะ โอเคสองแถวมานะครับ เจ็ดแต้ม banker กุ้งมากุ้ง เก้ามา อ่า banker ชนะนะครับ banker เก้าแต้มครับ player เจ็ดแต้มอือหือ โอเครอบนี้เราจะฟรีฟรีก่อน ดูก่อนนะครับมันจะลงมาหรือมันจะตัด Player Player หนึ่งแต้มครับ Banker เจ็ดแต้มนะครับ อือหือ Banker ชนะครับ Banker เจ็ดแต้มครับ Player สามแต้ม เอ้ยสี่แต้ม ลงมา ถ้าอย่างนั้นเปลี่ยนไหม โอเค ไปแบงค์ ไปแบงค์ห้าสิบครับ โอเค go <laughs> เบิร์นเก้าทิ้งครับ โอเค Player small มาเก้าแต้มเฉยเลย <laughs> โอเค go Player มาเก้าแต้มนะครับ มาดู Banker ครับ Banker ว่างเป็นหนึ่งมาแล้วนะครับ มองเห็นลำไรลำไร สามแถวไหมสามแถวแปดแต้มมาสิอือหือสองแถวว่ะ มีห้าแต้มนะครับ Banker ห้าแต้มครับ Player เก้าแต้ม Player ชนะนะครับ อะไรอ่ะ โอเค ไป play ถ้าอย่างนั้น จังหวะสามตัด เฮียพี่ปินบอกแล้วนะ <laughs> อ่าสามตัดจริงๆอ่ะคุณปิน โอเค เราจะลองไป play อีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าคิดว่ามันจะเทียบมา โอเค ไป play go เทียบลงมาสามตัดเหมือนกันมา เบิร์นเก้าทิ้งครับ <laughs> Banker เอา Banker มาแปดแต้มนะครับ Banker แปดแต้ม โอเค go มาดู Player นะครับ Player มีขานะครับ ขากับขอบมาครับ สี่แถวมาซี สามแถวนะครับไทยเกมไหม อือหือ เป็นเจ็ดนะครับ Player เจ็ดแต้ม Banker แปดแต้มนะครับ Banker ชนะครับ อะไรเนี่ย ไม่เทียบ ปิงปองเหรอ โอเค รอบนี้ฟรี ฟรีก่อนหนึ่งรอบ เบอร์หนึ่งทิ้งครับ เราต้องเล่นแบบ save ทุนมาก ๆ เลยนะครับ Player ไม่มีแต้มครับ Banker ก็ไม่มีแต้มเจ็ดกับสาม หกกับสี่ Player ไม่มีครับ Banker ไม่มีเหมือนโอ้ยสี่แต้มนะครับ Banker ชนะครับ Banker สี่แต้ม Player ไม่มีแต้ม โอเค ไปแบงค์ ไปแบงค์หนึ่งร้อยโอเค go พี่สำลีไปวัดแน่ๆฮานาบอก <laughs> พี่สำลีไปเพนยังไม่กลับมานะครับ <laughs> โอเค player มาห้าแต้มนะครับสี่กับหนึ่งมาห้าแต้มเราไป double นะห้าแต้ม สูตรคุณปินบอกนะครับห้าแต้มไป double เลยโอเค go มาดู banker กันนะครับ ว่างครับ ว่างกับว่างมานะครับ เป็นตองสองนะครับสี่แต้มเท่า banker สี่แต้มครับ player ห้าแต้ม ห้ามา สิบมานะครับห้าแต้ม ไอ้ player ชนะนะครับ player ห้าแต้ม banker สี่แต้มอะไรเนี่ย โอเคไป bank banker หนึ่งร้อย go <laughs> ผิดผิดอะไรอ่ะฮานา